สบายดีพี่น้องครับ สวัสดีครับบรรยากาศเบื้องท้องฟ้าอากาศพี่น้องเอ้ย สาวมนต์สิพาพี่พาน้องมาเก็บผักเสียน ผักเสี้ยนป่าได้พี่น้องเด้อ พามาเก็บผักเสี้ยนป่า โอ้มันนี่มาไก่ได้มาต้นตาลมาได้ไหมพี่น้อง มาดอนตาลมาดูต้นตาลพี่น้อง พวนนะลูกกับเมียคอย อันนั้นก็นั่งเด่นอยู่หันละเวลามาตั้งเลี้ยงกันเลยมาเลย ผลฟ้าขนองอยู่
ข้อยเห็นผักเสียนข้อยสิเก็บเอาก่อน ผักเสียนแบบอยู่บ่อกุ้งนะพี่น้อง แซ่บอะไร
แอบ แต่ว่าผักอันนี้มันก็เกิดอยู่ทุกหม่องคือกันเนาะ
ก็แล้วแต่ผู้กินผู้กินเขาก็บ่เอาดอก
โอ้ข่อยว่ามันแซ่บเด้อ
ข้อยก็สิเก็บ หมามันเหี่ยวใส่ไปจาก
โอ้ยล้างออกได้
ผักม้าเยี่ยวใส่ปะสิวะ
กระสร้างเลย
รู้หรือเปล่านี่แหละของแซ่บ เขาเรียกว่าปลอดสารพิษนะคะทุกคน
ใช่ เก็บผักเสียนป่า
เอาไปล้างดีๆแล้ว
ข้อยเคยทายตอนอยู่ระยองโอ้ยพี่น้องคนละมวนเลย นี่มันไกลๆมันเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง เงียนหมดนี่
ฉันไม่รู้ว่าเธอ อยู่คนไหน ออกมาก็หาเฮ็ดคลิปเก็บหันเก็บนี่พี่น้อง
ก็บ่แม่นว่าสิมีให้เก็บกระดอกกระเดียเด้ มันก็บ่แม่นว่าสิมีให้เก็บกระดอกกระเดียเด้คันบ่ได้มาเห็นอีหลี
ไม่บอกก็ไม่รู้
ระวังขากางเกง
เออ ก็จะถ่ายแล้วเนาะ มันสิยิ้มใส่เด้
<laughs>
เออ มันสิยิ้มใส่นะ
เดี๋ยวหยุดกล้องกันไหน
เอาฮุบดีๆก่อนอึ๊บ
เออ ผักเสียนป่า กู้หลายเนาะแม่เนาะ
FC เอิ้นผักหยังก็แล้วแต่ มันบ่ฮู้แต่มันเอิ้นมันน่ะเอิ้นผักเสียนป่า ใครจะปนเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกยังขึดยากแต่ถ้าเกิดมาโอ้ฝนก็เศร้า
มันนี่มันกกผักกระเดาหน่อยบ่นี่มัน
ไหนดูสิ ฮะ
นี่เนี่ยพี่น้องเห็นบ่นี่
เออ
เนาะ เจอกันปิวมาใส่มาเกิดอยู่นี่เนาะ
อยู่ที่ริมโขงนะ มานาน้อย
ขาขึ้นหาง
ก็ขาขึ้นห่าง
มาที่งั้น ลูกไผ่เนาะ มาดเพิ่นเหลียกิน
มาเล่นเด้อจักหน่อย ได้กระเซ้า
มาดเพิ่นนี่เหลียกินขนาด พ่อก็บ่ได้สอนนะ หรือว่าเจ้าสอนบอกขาขึ้นหาง
บ่เขาก็บ่สอนนะ
ข้าวเดียวได้เป็นถุง
เขาก็เป็นของเขาเองแหละ ขาขึ้นห่างนะเลย
ช่วงเพิ่นมันเอาลงแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นตาลแฝด หลายๆไป เอาบรรยากาศยามแลงมาให้เบิ่งงามพี่น้อง
มันก็มีบ่ค่อยงามไปเลยเนาะมันอยากแก่แล้ว แต่มันบ่ได้หลายมันก็คั้นบ่ได้เลย อย่างน้อยก็ได้สักถ้วยหนึ่งบ่ได้
ให้ว่าเราก็ได้คันกินอีหลีหรอได้มันนี่เด้อ บ่ได้กินด่วนนะวัคซีนนั่นนี่
โอ้ยมันบ่พอคั้นบ่ได้คั้นแล้วพี่น้อง
ก็หลายเด้ออยู่นี่ก็ได้ แต่กี้อยู่บ่อกุ้งอยู่หลังเฮียนน้อยเนาะโอ้โต เขาว่าเป็นฟาร์ม พี่น้องเบิ่งทางพุ่น แล่นเรียนมา ใส่กัน หลายเติบ
ดินอันนี้ปลูกผักเป็นตางามเลยเนาะ
โอ้งามคักเลย สวัสดีครับพี่น้องมาฮอดบ้านแล้ว มาฮอดเฮียนน้ำมนต์กัน แต่คนเพิ่นเฮ็ดต้มเมียงเพิ่นผู้นั้นพี่น้อง เอา นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ด เดี๋ยวไปซื้อมาล่ะ อุ้ยหลายหลาย ใบแห้งบ่ได้มันสิมุนของสาวมุน พี่น้อง คนน่ะ แข็งจริงคือ แล้วก็แวะตลาดคำอาฮวน ได้บักแตงมา แกงไว้ต่ำ ได้บักแตง ได้ผักติ้ว แกงใส่เห็ด อันนี้ก็อันเฮาเก็บมาแหละ งามแต่เด่น เสียนปลา สีตู นะ ต้นหอมหอมปลอม แล้วก็ได้ปลา สาวมนซื้อปลานิ่นมานำตัวหนึ่ง โล55 บาท ตัวใหญ่ บักใหญ่เลย มันก็ได้หมูสามชั้นเพิ่นเกี่ยวมา เฮ็ดอิหยังกินก็บ่รู้เพิ่นพี่น้อง
เห็ดหมูกรอบ
ก็ได้บักแข้งบักเขือน้อยพี่น้องบักเขือน้อยหรือว่าบักแข้ง
ให้มันหนึ่ง เอ้า ข้างหม้อเขาบ่ได้หนึ่งข้าว
แล้วก็ได้อะไรไม่รู้พี่น้องคิดเอา อันนี้คืออะไร อย่าคิดลึก <laughs> บักบวบพี่น้อง บักบวบ แล้วก็ได้น้ำเขียวนางมาด้วยพี่น้องครับ มีผักขาเนาะ
เห็นดากคนไหนเด้อดากใหญ่เด้อ เราสิอุ่นเข่าก่อน
ธรรมชาติของคนเนาะก็ต้องเห็นดาบ
ดากข้าวกระด้ง
ดาบข้าวกระด้ง มันจะที่แกงเห็ดเพิ่นอะไรเพิ่นจะดึงเขาก่อน
อุ่นเขาเย็นแล้วมันแข็งแก๊ก
เพิ่นเขาเย็น ขยะ นี่ ใส่ขยะโดยเฉพาะ อันนี้มาใส่ขยะ โอ้อันนี้ยังไม่ได้กิน เนี่ยพี่น้องครับประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฮอดคลิปไปวุ่นเลยเนาะ ไว้ทำนี่แหละพี่น้องก็จะให้แนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้องมารีวิวหลังจากเก็บผักเสี้ยนมาแล้วก็มารีวิว วันนี้ก็ฝากแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะเด้อทั้งบ่าวเพชรสาวมนทั้งสาวดาวบริสาน น้องมาหน้าปีนึงลง3คลิปพี่น้อง <laughs> ก็คิดว่าก็ไม่ได้ทิมเด้อช่องน้องมาหน้าเมื่อใดก็อยากโพสต์ก็โพสต์ พี่น้อง ผลงานน้องใหม่เฮาหามือนี่ได้นี่ ข่อยหัวก็ทายพี่น้องเบิ่งเนาะหลังจากปอกเรียบร้อยแล้ว ผลงานที่เราไปหาเอง ส่วนนี้เราซื้อ สาวมันก็สิล่าง หน้ามันเพิ่นก้อนมันสิแก่งซะบัดนี้แต่ข่อยก็มาให้เบิ่งโปรไฟล์ข่อยก่อนพี่น้องพูน วัตถุดิบเฮาทั้งหาเองทั้งซื้อ อันนี้หาเอง อันนี้ซื้อพี่น้องครับ คนนี้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับนี่ผักเสียนปลาที่ข่อยเก็บมาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อเห็ดเข้าเจ้าโอ้เห็ด ว่าท่านมาบอกผิดเห็ดเข้าเจ้าไปเก็บมาอยู่ผู้เลยพี่น้อง
นี่เราจะ
สวรรค์บ่
เฮ็ดอันนั้น แงะก่อนนะ
เฮ็ดแห้งกับบ่ได้มันสิมุนติแม่
จับหนึ่งมาเลย
สิแกงหมดนี่เลยสิบัด
หนึ่งเอา
โอ้หนึ่งเอา
แกงก็เลือกเอา
ต้องแกงเครื่องหนึ่ง
บ่เลือกก็
ขากว่าพี่น้อง
เฮ็ดดิน
เนาะโอเคแล้วแม่เนาะ
อืม